ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็บ่ได้พาพี่พาน้องไปใส่เบ็ดอีกแล้วนะครับ ก็ว่าสิออกมาเป่งน้ำนาครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าข้าวใกล้สิพอเกี่ยวแล้วนะครับ พาพี่พาน้องออกมาเบิ่งข้าวนะครับมื้อนี้นะครับ ข้าวใกล้สิพอเกี่ยวครับ แต่ว่าน้ำยังหลายนะครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องนะครับข้าวปีนี้งามบ่นะครับ ไปครับผม นี่นะครับ ข้าวกำลังใกล้สิพอเกี่ยวครับพี่น้อง แต่ว่าน้ำยังหลายนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับนี่ เป่งนะครับ เป็นข้าวกขอครับพี่น้องนะครับ อันนี้มันปนนะครับ ข้าวปนนะครับ <laughs> อ่ะ นี่นะครับ ระดับน้ำครับพี่น้อง นะครับ น้ำยังหลายครับนะ เดี๋ยวต้องเป่งออกนะครับ ข้าวก็ ถือว่างามอยู่นะครับ ปีนี้นะครับ เดี๋ยวให้แทกกับตัวผมนะครับนี่ นะครับ นะครับ ระดับเขานะครับ เอ๊ะ โอ้ น้ำยังหลายแห้ง โอเคครับผม เป่งเรียบร้อยนะครับ ขุดเป่งเรียบร้อยนะครับ โอ้ย นะครับ พอดีบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอน เป่งน้ำนะครับ บ่มีผู้ใดถือกล้องให้นะครับ นี่นะครับ พี่น้อง เป่งน้ำออกนะครับ ไหลลงมาทั้งผีนะครับ ทั้งนี้เพิ่นสิเอารถเกี่ยวนะครับ เป่งน้ำใส่กับบ่เป็นหยังนะครับ ใส่รถเกี่ยว เดี๋ยวเสียวสวิงมาตันไว้ครับ อันนี้ เอาสวิงมาขังไว้ เพราะว่า มันมีปลาอยู่นะครับนี่ นะครับ ได้ยินเสียงปลาอยู่นะครับ โอ้เมื่อยครับพี่น้อง <laughs> ขุด ขุดหนีเมื่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ขังปลาลัดปลาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนะครับ ครับผม อ่ะครับพ่อใหญ่ทองมาพอดีนะครับ <laughs> มาลงมาเบิ่งน้ำกันนะครับปลาลงหรือยังนะครับนะ พอดี พอมานะครับ
อืมติดปลาซิวหน่อย
อืม
สิลงอยู่นี่
โอ้มันมาจออยู่นี่ ปลาพุ่นนะปลาซิว
ตัวมันบ่ลงก็ให้มันคอน มาพี่
อืม เอานะครับ
มีอยู่บ่
มาเบิ่งมาเบิ่งนะครับว่ามีปลาบ่โอ
ฮ้่าปลาซิวน้อย
ย เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ปลาซิวน้อย
พุ่นนะนะครับ โอ้ยปลาซิวครับพี่น้องเอา ถือว่าลงอยู่นะครับ <laughs> เอา
ปลาน้อยปลาน้อย
โอเคนะครับโอ้ยบังเงาเจ้าของนะครับนี่ โอ้ได้ปลาหน่อยนะครับ ปลาซิวปลาซิว
ปลาซิว
มันมีปลาคอปลาหยังอยู่เด้ได้ยินเสียงมันบ่อนอยู่พี่นะครับโอ้ยจออยู่พี่นะครับบ่ทันลงครับพี่น้องพี่เห็นบ่ครับ นะครับนี่ พูดนะนะครับ เอา ก็ถือว่า มาเป่งน้ำนะครับมื้อนี้ <laughs> ได้ปลานำนะครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปครับพี่น้องบ่ค่อยได้ไปใส่เบ็ดนะครับบ่ได้ไปใส่เบ็ดเลยนะครับ
ก็บ่ดนดอกเนาะ สิได้ไปอยู่ดอก
ครับพุ่นละน่าสิเกี่ยวข้าวแล้วพุ่นละครับบาดนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ลงคลิปห่างๆแหน่นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะครับ ติดตามกันคือเก่านะครับ เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ ให้เบิ่งเขาซะก่อนนะครับ